อ่า <laughs> วันนี้ ครบสองอาทิตย์นะครับ ที่ เราบำรุงไผ่ นะครับ ดูเราจะมาดู ความเปลี่ยนแปลงของหน่อไม้ที่เราบำรุง <sighs> มาดูนะครับ
มันบ่สวดขึ้นดีน้ำนี่
โอ้โหดูนะครับจากกอไผ่ที่มีอะไรเลยนะครับ นะครับ
หน่ออ้วน
แล้วเราก็ ใช้ หญ้า ใบไม้สด ถมนะครับ ถม หมักด้วย ปุ๋ยคอกนะครับ อ่าดูนะครับผ่านไปสองอาทิตย์นะครับผ่านไปสองอาทิตย์ นะครับผ่านไปสองอาทิตย์ มีความเปลี่ยนแปลง มีความเปลี่ยนแปลง นะครับ
เสียมตัวมาสับอ่ะ
อ่า นะครับ ดู
นี่นี่บ่เนี่ย
อ่า
โอ้
เอาออกเลยครับลองเอาออกเลยนะครับเราจะ เราจะเราจะเก็บหน่อ ที่พอจะตัดได้ตัดนะครับ พอเอา ปุ๋ยออกเลยนะครับ วันนี้เราจะตัดอยู่สามกอนะครับสามกอ ครับสามกอมีสามกอดูนี่นี่นี่กอแรกนะครับผ่านไป สองอาทิตย์นะครับ อ่ามีดูอีกกอหนึ่งครับ อีกกอหนึ่งนี่ไม่มี นั่นเลยเหมือนกันนะครับ แทงยอดออกมานะครับแทงยอดออกมานะครับแทงยอดออกมา
โอ้นอนสูงเลย
นะครับ แทงยอดออกมา ครับ นี่กอนี้ยิ่ง ยิ่งเยอะครับนี่เยอะเลยโอ้โห
เอา
สูงนั่นเลย นับ นับผลของการที่เรา ปรับป่า นะครับตัด ใบไม้ ในสวนป่าของเราแล้วเอาใบไม้มาถมกอไผ่นะครับ ถมกอไผ่แล้วก็ ถมด้วยปุ๋ยหมักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปุ๋ยหมักอีกครั้งหนึ่ง เวลาผ่านไป สองอาทิตย์เต็มนะครับจากวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับ วันที่ห้าสิงหานะครับ
มันผูก
ได้ผลพอสมควร นะครับ ขอจบการ รีวิวการ ให้ ปุ๋ย กอไผ่ เพียงเท่านี้สวัสดีครับ